สวัสดีครับมาพบกับผมหนึ่งวรกรอีกครั้งนะครับกับการสาธิตวิธีการออกกำลังกายนะครับโดยวันนี้ผมจะสาธิตการออกกำลังกายกล้ามเนื้อ tricep นะครับหรือกล้ามเนื้อหลังแขนนั่นเอง โดยท่านี้นะครับจะเรียกว่าท่า One Arm Tricep Extension ครับ มาเริ่มต้นนะครับกันด้วย การจับดัมเบลนะครับ อย่างนี้ครับแล้วเทคดัมเบลขึ้นเหนือศีรษะ พยายามให้แขนนะครับของเรานะครับเหยียดตรงขึ้นฟ้าอย่างนี้นะครับ พร้อมกันนั้นนะครับให้ลดระดับแขนด้านบนลงมา ให้อยู่บริเวณหลังคอของเรานะครับ อย่างนี้ครับ พร้อมกันนั้นนะครับให้ดันขึ้นมา ตอนลดแขนลงมานะครับให้หายใจเข้าครับ ดันขึ้นหายใจออกครับ ลดลงมาหายใจเข้านะครับ ดันขึ้นหายใจออกนะครับเทคนิคของมันนะครับก็คือแขนนะครับพยายามตรงตลอดเวลา แล้วก็เหยียดแขนให้สุดครับให้ตึง เพราะการเหยียดแขนให้สุดนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อ triceps ของเรานะครับเกิดการเกร็งมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อควรระวังนะครับ ของท่านี้นะคือ เราไม่ควรจะ เหวี่ยงแขน ในการยกนะครับอย่างนี้เป็นต้น หลายๆคนนะครับที่ผมเห็นนะครับก็จะมีวิธีการฝึกอย่างนี้ครับเหวี่ยงแขน จะทำให้ กล้ามเนื้อหลังแขนนะครับไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ รวมถึงนะครับอาจจะเกิดการบาดเจ็บต่อกล้ามเนื้อของเราได้โดยง่ายด้วยครับ ถ้าให้ถูกต้องนะครับ พยายาม ให้แขนตรงที่สุด เคลื่อนไหวแต่ท่อนแขนด้านบนนะครับด้านนี้ ครับโดยท่อนแขนด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับตรง triceps ของเรานะครับพยายามให้อยู่นิ่งที่สุด ทำซ้ำนะครับ8 ถึง 12 ครั้งครับ และนี่คือนะครับท่าบริหารที่ถูกต้องนั่นเองครับ สำหรับท่านี้นะครับ จะช่วยทำให้ต้นแขนด้านหลังคุณนะครับ มีความแข็งแรงแล้วก็สวยงามมากขึ้นนั่นเองครับ